ก็สวัสดีเพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำอีเวนต์ใหม่กันนะ ก็ เป็นการ์ดตัวละครใหม่นะครับ ชื่อว่าการ์ดสกาดีนะ ความสามารถก็คือ อะไรเนี่ย ควบคุมเต๋าแม่นยำ 52% เพิ่มขึ้นทีละ 3% ทุกครั้งที่ไม่แสดงผลนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นอีก 10% ทุกครั้งเมื่อเราใช้คู่คี่นะ อีกความสามารถก็คือ เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 35% ยกเว้นค่าผ่านทาง และไปยังพื้นที่ที่เลือกของฉัน หากพื้นที่นั้นเป็นแลนด์มาร์ค โอกาส 100% สร้างหลุมดำ ก็ไม่รู้จะโหดหรือเปล่านะ ไปเดี๋ยวเราไป สุ่มกันดีกว่า ก็มาในแพ็กการ์ด 200 นะครับ ไปลุย ขอให้เว้นนี้ ได้ด้วยเถอะวะ <laughs> เพชรก็ไม่ค่อยมีนะครับ มีอยู่1,000 เพชรเอง ขาด A บวก 3 นะครับ ตอนนี้อ่ะ ขอ A บวก 3 ได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรา ขาดอะไรนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราก็ขาด A บวก 3 นะ ถ้าได้ A บวก 3 ก็คือปิดเว้นเลยครับผม เดี๋ยวรับการ์ด S มาก่อน โอเคครับ ขาด A บวก 3 นะครับ มันรวมได้นะ เดี๋ยวเราไปรวมกันดีกว่า คูณ 2 ไหม 1.5 ก็ยังดีวะ เห็นว่าหลายๆคนนะครับ มักจะขาดไอ้ A บวกเลข3นะครับ เท่าที่ผมดูมานะ จากในแคนผมอะ น่าจะล็อก A บวกเลข3ไว้อะ แล้วผมจะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปรวมคู่แรกกันดีกว่าครับ ปะ ขอ A บวก3นะ A บวก3จัดมา3 3 2ว่ะ กูอยากได้3เว้ย รวมได้อีกคู่หนึ่ง ทองก็ไม่ค่อยจะมี อีเวนต์นี้รวมอีก ตายตาย มา จัดไป ขอเลข3นะเว้ย มา ขอ3เหอะ3มา 3มา โอ้ยร้องไห้ร้องไห้ เรายังมีแพ็คแถมอยู่นี่ว่า เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คแถมดีกว่าครับ ขยะเต็มคลังเลยเนี่ย <laughs> ไม่ได้โละทิ้งเลย อยู่ไหนวะเนี่ย ล่างสุดแน่เลย ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่แบบ ต้องมานั่งเลื่อนของอะไรเงี้ยนะ อาจจะเสียเวลาสักหน่อยนะครับ มา ขอ A บวก3เลยได้ไหม บวก3มา เฮ้ย A บวกสิวะ ไม่ใช่ A 3 มึงเล่นกูเข้าแล้ว มา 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 แต้มจะเต็มนะครับ คุมเต๋ามา ขออะไรก็ไม่เคยได้วะ มันน่าจะมีไอ เชลลี่นะครับที่เราอัพการ์ดอะอยู่ไหนไม่รู้นะเดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวผมหาก่อน เอาไปอัพการ์ดต่อครับผม ใครที่เบื่อนะครับ เบื่อตอน ผมเลื่อนก็กอคลิปไปได้เลยนะครับ ค่อยกอไปดูตอนสำคัญสำคัญก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปรวมกันอีกหนึ่งคู่นะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมสักเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยว่างครับมัวแต่ขายไอดีอยู่ เพชรก็ไม่ค่อยได้หา ขอร้องขอร้องได้โปรด A บวก3มา 3 3เยส <laughs> มาว่ะ โอเคครับ เว้นนี้นะครับเสียแค่400เพชรนะครับ แล้วก็ทองอีกประมาณ เท่าไหร่วะล้านหนึ่งมั้งน่าจะราวๆล้านหนึ่งนะครับโอเคครับ เดี๋ยวรับมาเลยดีกว่า โอเคสวยงามครับผมปิดเว้นเรียบร้อย ปิดเว้นเรียบร้อยนะครับ นี่สวยงามสวยงาม <laughs> การ์ดใหม่แล้ว ก็คลิปนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม มารีวิวให้ดูก็เรียบร้อยครับได้แล้ว สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับผมก็ขอให้ได้แล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
ลำไส้โกเบ